อันนี้คือเป็นเครื่องดูดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ดูคราบซะก่อน ดูคราบ แล้วก็รู้ว่า จะขาวไหมจะขาวไหม อย่าล้างทิ้งไว้สักครู่นะครับ ลองเริ่มล้างดูนะครับนี่ฝั่งนี้ยังไม่โดนน้ำยานะครับเอาฝั่งนี้โดนน้ำยาก่อน แป๊บนึง น้ำไม่ค่อยแรงนะครับดูนะ อันนี้ก็โดนน้ำยาวิ่งผ่านนะครับเห็นไหมครับ ดูสีก่อน ข้างบน ข้างบนข้างบน ว่าของเขาดีไหม
คือตัวนี้มันดีอย่างมันจะไม่ขัดพลาสติก
ไม่ขัดสี
พวกเดินในสี
ไม่ขัดสี ล้างเราจะได้รู้ว่าฝั่งไหนยังไม่ล้างจะได้โดนน้ำยานะครับ
น่าเกลียด
เกล็ดมันเป็นพลาสติกนะครับ
มันจะไม่กัดพลาสติก
โดน ดูดิโดนแล้วเป็นไงไหม โอเคนะครับถ้าจะล้างที่เป็นพลาสติกจริงก็ไม่ควรจะผสมพวกน้ำมันนะใช้น้ำยาเพียวๆก็ถือว่า โอเคเลยนะเดี๋ยวล้างทีก็แหลมเลยครับแหลม หลังจากล้างเสร็จนะครับ ถังนี้ผมซื้อมาประมาณสัก 3-4 ปีได้แล้ว นะ เห็นไหมครับ โอเคนะฮะถือว่าโอเคเลย